มาหอดปูแล้วนะพี่น้องเนาะ
วัดภูยอดรวยนะคะ
แต่ช่วงนี้ก็ร้อนนะหินเนาะ
นี่นะคะ นี่นะคะ ก็เหมือนเอ่อส่วนส่วนหางของท่านก็เหมือนจะเอ่อเป็นเข้าไปในโขดหินอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เข้าไปโขดหินแล้วก็เอ่อจะไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อจะไม่ค่อย
ของฝากตอน เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะมากราบปู่ดำเนาะ อยู่ที่ภูยอดรวยเนาะ
เอ่อพอแม่ครูได้เข้ามา ลานตรงนี้อาจจะไม่กว้างนะคะอาจจะไม่กว้างอาจจะแคบนิดนึง จะไม่เหมือนตอนที่เอ่อ แต่ละช่องแต่ละ YouTube เข้ามาถ่ายทำนะคะว่าเออเราดูเหมือนกับสถานที่มันค่อนข้างกว้างนะคะ แต่จริงๆไม่กว้างนะคะ ตอนขึ้นมาก็เอ่อดูดู ดูลำบากนะคะ สังเกตว่าไม่มีน้ำนะคะ
เชิญเลยครับ
กับค้างคาวอย่างนี้
นี่นี่จะมีน้ำซึมนะพี่น้องนะ น้ำซึมตลอด
ขากล้องแม่ครูพังค่ะ นี่นะคะ
ขออนุญาตนะครับ
อ๋อแม่ครูจะทำพิธีอีกทีหนึ่งนะคะเลขสองตัวก็น่าจะเป็นวันที่สิบสามนะคะเป็นวันที่สิบสามตอนนี้เราได้ตัวเลขคือสี่ตัวนะคะอ๋อในวงกลมก็จะเป็นเจ็ด สองห้าหนึ่งอยู่ด้านนอกนะคะอ๋อสี่ตัวนี้เราสามารถวินกันได้นะคะเพราะว่าอ๋อแม่ครูก็อ๋อมาทำธุระที่อุบลนะคะก็เลยแวะมากราบไหว้องค์ปู่ดำนะ
ครับ
ดูดูสถานที่
โอ้ได้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อเป็นครั้งแรกของแม่ครูที่ได้มาไหว้ปู่ดำอยู่ที่นี่นะคะจริงๆตอนที่แม่ครูดูก็เหมือนกับ สถานที่มันกว้างแต่จริงๆไม่ไม่ค่อยกว้างนะคะ
ครับผม
อ๋อองค์ปู่ดำที่วัดทรงสิริพัฒนารามกว้างกว้างกว่า พื้นที่เยอะกว่าแต่ที่นี่ก็คือเอ่อท่านเป็นภูเขา
เนาะอยู่เทิงเขาเนาะ
อ่าอยู่อยู่บนภูเขานะคะ ก็จะดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ครับ
ส่วนปู่องค์ดำที่อยู่ หนองคายนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับบ่อน้ำแต่บ่อน้ำอันนี้ไม่ได้ขุดนะคะ มันเป็นน้ำซับน้ำซึมนะคะสำหรับอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ เราได้สร้างไปงบประมาณทั้งหมดสี่ล้านกว่าบาทนะคะ ก็ได้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ทั้งองค์ปู่และองค์ย่านะคะ ตอนนี้ก็ มี สายบุญได้เดินทางไปกราบไหว้ค่อนข้างเยอะนะคะ
เอา เอาไอ้นี่ลงสิ
เอาไอ้ไอ้ของเหลือมาทำไมเนี่ย
เอาไปให้
อันนี้จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์
ให้มันยืนเดี๋ยวยืนต้องจุดธูป
นะคะ
เฟิร์สนั่งลงเฟิร์ส
ค่ะ
อะไรวะ
สำหรับ
ของเหลือมันนาลามึง
คนที่ชอบไปต่างประเทศนะคะ
เดี๋ยวก็จุด
หรือว่าไปลาวนะคะ
อ๋อนี่ไง
วันนี้แม่ครูให้คือ ศูนย์เก้าเก้าสำหรับเลขสามตัวนะคะ
นี่ไงนี่จุดตะเกียงนี่นี่ธูปจุดตรงนี้
แม่ครูว่าวันนี้น่าจะมีเจ็ดนะคะเจ็ดได้ก็คือเจ็ดศูนย์หรือว่าศูนย์เจ็ดนะคะ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะคะ ก็จะเป็นสองสอง เจ็ดเจ็ด เก้าเก้านะคะ แต่มีเจ็ดหนึ่ง
คนที่
เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็ถ้าเอาเลขสามตัวแม่ครูจะชอบอยู่ที่ศูนย์เก้าเก้าเพราะว่าแม่ครูได้บูชาปง องค์ปู่ดำไปนะคะ วันนี้ ท่านบอกว่าพระอาจารย์ท่านบอกว่าอ๋อมันจะมีเลขสวยแม่ครูก็เลยเลือกมาคือศูนย์เก้าเก้านะคะ ลองเอาไปลาวดูนะคะ ส่วนรอบที่แล้วนะคะ วันศุกร์เราได้อยู่ที่สองห้าหนึ่งนะคะ แม่ครูก็ได้ทั้งสามตัวและสองตัวนะเลขลาวงวดที่แล้วนะคะ ก็จะมีเด็กน้อยที่แม่ครูถ่ายทำไปคลิปแรกนะคะ คือเอ่อ อี พี หนึ่งนะคะ น้องเขาก็ได้บอกแล้วแม่ครูว่ามันตรงกันกับปู่ก็เลยให้ไปทั้งเอ่อสามตัวแล้วก็สองตัวก็พากันได้ได้กรีดอยู่ค่ะ
ไปแล้วไปรัฐบาลไทยก็ได้เนาะ
อ่า อ่าค่ะ อ๋อตัวเลขของปู่ก็สามารถไปถ้าเกิดให้ให้มาแรกๆนะคะ ทุกคนเอาไปฮานอยหรือลาวได้นะคะ หรือว่าเอ่อถ้ามีออมสินหรือธกสก็เอาไปก่อนได้นะคะ แต่เอ่อปู่ก็จะเน้นที่เอ่อรัฐบาลนะคะ ส่วนเลขโบสถ์นะคะ เลขโบสถ์แม่ครูยังไม่ได้จดลงนะคะ อ๋อเลขหลักหน่วยหลักสิบตอนนี้แม่ครูได้ได้หลักหน่วยมาแล้วนะคะ ก็คือห้ากับเจ็ดนะคะสำหรับหลักหน่วยห้ากับเจ็ดนะคะ แล้วก็ปู่ของเราก็จะมีทั้งเจ็ดและห้าลองเอาไปจับใส่ดูนะคะ ถ้าให้วินจริงๆก็จะมีเอ่อห้าเจ็ด สองเจ็ดนะคะ แล้วก็หนึ่งเจ็ด เอ่อหนึ่งห้าอย่างนี้นะคะ ในสี่ตัวเราสามารถวินกันได้นะคะ ค่ะแม่ครูเสียดายมากๆงวดที่แล้วนะคะศูนย์เก้านี้เสียดายมากๆเอ่อแม่ครูเป็นเน้นที่หนึ่งเก้าเยอะไปเนาะ เยอะเยอะมากๆเลย แต่บอกคนอื่นคือศูนย์เก้าเสียดายมากๆ เพราะปู่บอกว่าถ้าหนึ่งไม่มาจะเป็นศูนย์ทันทีนะคะ เราได้หนึ่งเก้ามาถ้าหนึ่งไม่มาจะเป็นศูนย์ทันที แต่แม่ครูกลับไปเน้นหนึ่งเก้า เสียดายมากๆไม่งั้นเงินล้านเข้าอีกนะคะอันนี้ก็ได้หลักแสนก็
เอาวางก่อนให้หน่อย
คงจะได้นิดๆเนาะค่ะเสียดายมากๆเอาไหมค่ะงวดนี้ก็คิดว่าก็คงจะได้พ่อปู่บอกว่าถ้าสร้างองค์ปู่เสร็จปู่จะให้เรื่อยๆท่านบอกแม่ครูมาจังซี่เนาะเออเก็บหน่อยไปผสมเอ่อเอาจากน้อยไปหามากเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็มาอยู่ที่ภูยอดรวยปู่ ปู่องค์ดำนะคะ
เนี่ยปลูกที่บ้านเลย
อ๋อเวลาอ๋อนั่นแม่ครูจะเห็นเขาถ่ายทำมันจะมีน้ำนะคะแต่วันนี้ไม่มีน้ำนะคะ แต่ตอนนี้แม่ครูเริ่มร้อนแล้ว
มาเข้าที่เลย
<laughs> เอ่อทุกคนสะท้อนแสงไหมคะอันนี้น่าจะเป็นคนดูแลอยู่ที่นี่เนาะ
มาเที่ยวอ่ะอ๋อ
มาเที่ยวเหมือนกันเหรอคะ
อ๋อเพิ่นมาเที่ยว
อ๋อ
ไหนนะครับนะ
อันนี้จะเป็น เอ่อน่าจะเอาเป็นพวกริบบิ้นนะคะเอาริบบิ้นค่ะ
นายกเนี่ย เนี่ยยกอย่างนี้เหรอระหว่าง
เอ่อคิวที่แม่ครูได้มาไหว้ปู่ก็คือศูนย์เจ็ดเลยนะคะ ซึ่งซึ่งเหมือนกับที่แม่ครูให้ลาวไป
โอ้เบิ่งตัวเลขว่ะ เบิ่งตัวเลขเด้ บ่
ไม่รู้ว่ากินน้ำหรือกินอะไรนะคะแต่มันเหมือนกับ เอ่อ กลิ่นของ
ถ้าบ่ทันเนาะ แล้วเนาะก็เอารัฐบาลนะพี่น้องเนาะ
ฟองน้ำ
อืม มันบ่มีสัญญาณนะพี่น้องเนาะบ่มีสัญญาณบ่มีเน็ตบ่สามารถเอาลงได้ทันทีทันใดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคนโดยต่างประเทศในประเทศนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ
มีโอกาสแค่สามครั้ง คนมาข้างหลังเยอะ
ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เราเราเราเดินขึ้นมาไม่ไหวเรานั่งรถขึ้นมาค่ะ
โอ้เข้าเลย
อ๋อวันที่สิบสามนะคะจะทำสองตัวแล้วก็จะถามปู่ว่าเน้นตัวไหนนะคะอ๋องวดที่แล้วปู่บอกว่าเก้ากับแปด
ลื่นลื่นเลย ลื่น
มาตัวนะคะ
ครับสิถามผู้ย้ำให้เด้อเน้นตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ครูเห็นว่าแปดเขาเอา เอาเอาของยังไปเข้าไปแล้วคนมาเนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่าสิบเก้าแน่นอน
ว่าตัวเก่าตัวเก่าตัวใดน้อพี่น้องเนาะ
นี่
อ่า ปู่บอกหนึ่งไม่มีจะเป็นศูนย์ทันทีเนาะค่ะแล้วเข้าไปกันอีกในวันที่สิบสามว่าปู่จะบอกว่าตัวไหนมาตัวไหนไม่มานะคะ
เฮ้ย เขา
อยากให้ทุกคนเอ่อเข้าไปดูนะคะ YouTube ของแม่ครูนะคะคือ
เขาให้ปลาโดนลูกแก้ว ปลาให้ปลาให้โดนลูกแก้วเฉย แล้วปลาให้เข้าเข้าอยู่แล้ว
เอ่อคำพาพาโชคปู่ดำนำโชคซอยกดไลค์กดแชร์เห็นเด้อค่ะสำหรับเอ่อสมาชิกหรือ
นี่เห็นไหม
เอฟ ซี ของแม่ครูที่เอ่อเมืองแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะนี่ อ๋อช่วงนี้ถึงจะทำองค์ปู่เสร็จเนาะค่ะก็เห็นหลายๆโทคนโทรสอบถามแม่ครูแม่ครูคือบ่เฮ็ดคลิปเอ่อของปู่ดำให้มึงแน่แม่ครูมาธุระค่ะที่อุบลมาเฮ็ดธุระที่อุบลหลายมื้อเลยค่ะเกือบอาทิตย์เนาะช่วงนี้ก็คือเอ่อพักก่อนเนาะ
นี่หมดแล้ว
พอมาเมื่อยไหมค่ะ เมื่อยเมื่อยหลายตัวสีแล้วเนาะเออหนึ่งปีเต็มที่เราสร้างองค์ปู่ดำเนาะค่ะก็เพิ่งเสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวขอผ่านนะครับโอเค
เอ่อวันนี้ก็พาลูกศิษย์ลูกหามาเที่ยวค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ เป็นกลุ่มใหญ่ เอารถมาสี่คันค่ะ เอารถมาทั้งหมดสี่คันเนี่ยค่ะ เสื้อสีส้มๆนี้ใช่หมดเลย สีส้มสีแดงสีเหลืองใส่มาเบิดมือนี่ค่ะ เออ เพราะบ่ได้นัดกันปันใดใส่เสื้อสีหยัง <laughs> ค่ะ อันนี้คือคำพาพาโชคค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาคำพาโชคถ่ายแม่มั่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ครูนะคะ
โยนช่องโยนช่องแก้ว
ครับผม
ค่ะ
งามงามงาม
สวยค่ะ
ปู่ดำแสนนาคราชเนาะ
ค่ะ
ปู่ดำแสนสิริจันทานาคราชนะครับนะที่อุบลเนาะ ภูยอดรวยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะมาภูยอดรวยค่ะ มือนี้เดินทางมาที่ภูยอดรวย มาขอ เอ่อโชคลาภจากปูเนาะค่ะอยู่ที่เอ่อบนภูยอดรวยนะคะ สะท้อนแสงนิดนึงนะคะ แม่ครูถ่ายด้านข้างเพราะว่ามันร้อนค่ะ มันร้อนมากๆ
ครับผม
ค่ะร้อนมากๆ ค่ะ ถ่ายคลิปนี้ก็จะบอกตัวเลขอีกรอบนึงนะคะ เลขของปู่นะคะเจ็ดอยู่ด้านบนนะคะเจ็ดอยู่ด้านบนสองห้าแล้วก็วงกลมแล้วก็เลขหนึ่งอยู่ด้านนอกนะคะ สามารถวินกันได้นะคะ
ครับผม
ค่ะอ๋อเลขสองตัวเฮาจะเห็นวันที่สิบสามแต่ยังไม่แน่ใจนะคะ ยังบ่ทันแน่ใจ
ครับผม บอกเพื่อนเนาะ
เอ่อเอ่อแม่ครู่ให้แม่ครู่แน่ใจก็นอถึงจะเอาออกทาง YouTube เนาะค่ะ
อืมครับผม
ส่วนเลขหลักหน่วยได้แล้วนะคะ ของคุณตานะคะ เลขหลักหน่วยหลักสิบของคุณตานะคือได้หลักหน่วยมาแล้วคือเจ็ดกับห้านะคะรอบที่แล้วนี่ คุณตาให้มาเด่นที่เก้าและศูนย์เนาะค่ะกับมาน้ำกันเนาะหลักหน่วยก็หลักสิบงวดก่อนนี้คือให้เด่นมาเจ็ดกับเก้าก็มาเจ็ดเก้านะคะงวดนี้หลักสิบท่านใดๆเนาะค่ะจะเป็นตัวใดนั่นก็เขาให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะค่ะอย่าพลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากท่านช่องเด้อค่ะ อย่าพลาดเลขหลักสิบคุณตานะคะค่ะคลิปนี้แม่ครู่จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมเด้อค่ะวันนี้พามาเที่ยวภูยอดรวยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ